สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล FA ครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับนิวคาสเซิลนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันในคืนวันเสาร์นะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งหรือว่าตรงกับวันอาทิตย์นะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปชมศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับตอนนี้นะเพจไปดูบอลเปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับดูบอล สองถึงสาม คู่นะครับเที่ยวเยอรมันจุใจ เก้า วัน หก คืนนะครับซึ่งเราจะไปดูทีมชาติอังกฤษนะครับกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับอย่างน้อย สอง แมตช์แล้วก็ add-on เป็นแมตช์ที่สามนะครับอยู่ที่ว่าจะไปดูรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ไหนนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาได้ที่ ไลน์ แอท โก ทู สเตเดียม ได้เลยนะครับ
เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กันก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ครับเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปอย่างสบายๆนะครับเมื่อตุนสกอร์ในนัดแรกไว้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็มาชนะในสองนี่ครับนัดที่ สอง อีกนะครับสามประตูต่อหนึ่งเช่นกันรวมกันเข้ารอบนะครับด้วยการชนะโคเปนเฮเกนหกประตูต่อศูนย์นะครับหกประตูต่อสองนะครับขออภัยมีลุ้นไปป้องกันแชมป์ต่อนะครับส่วนในลีกนั้นนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถที่จะยันเสมอลิเวอร์พูลได้นะครับทั้งที่ครึ่งหลังเนี่ยโดนบุกกระหน่ำโหมใส่แบบโหโดนพายุของทางหงแดงนะครับบุกเอาบุกเอานะครับแต่ก็ยังเก็บผลสกอร์ออกมาได้นะครับทำให้ตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับสามารถที่จะขึ้นไปรั้งนะครับอันดับสามนะตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองนะครับก่อนหน้านี้นะครับแมนซิตี้เนี่ยนะครับมาในแผนหลังสามนะครับซึ่งเคยเลือกใช้ไปแล้วนะเพราะเพราะว่ามันไม่ค่อย work นะครับในนัดที่เจอกับลิเวอร์พูลในครึ่งแรกในฟอร์มดีกว่าเยอะเลยนะนำก่อนจากลูกเตะมุมของจอห์นสโตนนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยยิงเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวในครึ่งแรกนะครับแต่ว่าพอเข้าครึ่งหลังเนี่ยอย่างที่บอกว่าโอ้โหโดนพายุทางลิเวอร์พูลเนี่ยโหมบุกกระหน่ำเข้าไปนะครับแล้วก็ต้องมาเสียเอเดอร์ซอนนะครับจากการที่เข้าสกัดดาร์วินนูเยสผิดพลาดนะครับแล้วก็เสียประตูจากจุดโทษด้วยและเสียเอเดอร์ซอนไปด้วยนะครับจากการปะทะกับนูนเยสนะครับหลังจากนั้นนะครับในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่มีใครได้ประตูนะครับจนมาถึงนะครับช็อตที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะครับนั่นคือนาที เก้าสิบบวกเก้า ที่เชเรมี่โดกูนะครับไปถีบยอดอกของอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะแต่ว่าทางไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินนะครับก็ไม่ได้เป่าให้นะครับทำให้ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเก็บหนึ่งแต้มอันล้ำค่าออกมาจากถิ่นแอนฟิลด์นั่นเองนะครับตัวผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะมีเอเดอร์ซอนนะครับที่น่าจะเจ็บประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็แจ็คกรีดิชนะครับอีกหนึ่งคนเท่านั้นนอกนั้นก็พร้อมลงเล่นเพื่อป้องกันแชมป์ในการนี้แน่นอนเลยนะครับ มาดูทางฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยจะมีปัญหาตัวผู้เล่นนะครับที่มีการบาดเจ็บมากกว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิกโป๊ปนะครับลูอิสฮอลเครนทิปเปียโจลิงตันฮาวิบานแดนเบิร์นนะครับคัลลัมวิลสันแล้วก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับแล้วก็ต้องเช็คฟิตหลายๆคนด้วยนะครับในนัดนี้นะ ทางนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับเพิ่งจะมีสัปดาห์ที่ดีมาก่อนหน้านี้นะครับที่ไปชนะวูฟสามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับศึกมันเดย์ไนท์เนี่ยก็ไปแพ้เชลซี สามสอง นะครับซึ่งในเกมนั้นนิวคาสเซิลก็เสียประตูเร็วตั้งแต่นาทีที่หกจากลูกยิงของนิโคลัสแจ็กสันนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลมาตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งแรกจากอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับแล้วก็ในครึ่งหลังโดนโคพาเมอร์ยิงนะครับทำให้โดนนำไป สองหนึ่ง แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยพยายามบุกเอาประตูคืนแต่ก็โดนสวนกลับมาโดนมูลิกนะครับยิงเป็น สามหนึ่ง แล้วก็กว่าจะมานะครับยิงตีตื้นขึ้นมาก็นาทีที่เก้าสิบแล้วจากจาคอบเมอร์ฟี่นะทำให้แพ้ไปสามประตูต่อสองนะครับแล้วก็ตอนนี้ตกไปอยู่อันดับสิบของลีก นะครับทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยนะครับหลังจากนี้นะครับในพรีเมียร์ลีกจะแพ้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะจะทำอันดับนะครับไปเล่นในฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าเนี่ยยากขึ้นนะครับแล้วก็นัดที่ผ่านมาเนี่ยก็เสียแอนโทนีกอร์ดอนนะครับนักเตะดาวรุ่งนะครับปีกคนสำคัญของทีมนะครับเจ็บเข่าเปลี่ยนตัวไปในครึ่งแรกนะครับแล้วก็ยังไม่มีรายงานว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ไม่สามารถจะลงนัดนี้ได้แน่นอนนะครับและนอกจากนั้นยังเสียแดนเบิร์นแบ็กซ้ายในครึ่งหลัง นะครับทำให้ตอนนี้แบ็กซ้ายเนี่ยนะครับแมตต์ทาร์เก็ตลูอิสฮอลนะครับแล้วก็แดนเบิร์นเนี่ยคือตอนนี้ไม่มีแบ็กซ้ายอาชีพแล้วนะนะครับไม่เหลือโควต้าแล้วต้องดูว่านัดนี้นะครับทางนะครับเอ็ดดี้ฮาวจะจัดตัวอย่างไรนะครับ ทั้งสองทีมเนี่ยเคยเจอกันมาแล้วทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดครั้งนะครับแมนซิตี้ชนะเจ็ดสิบเจ็ดนิวคาสเซิลชนะเจ็ดสิบสามและเสมอกันไปสี่สิบเอ็ดนะครับฤดูกาลนี้เจอกันในคาราบาวครับนิวคาสเซิลชนะไป หนึ่งศูนย์ ที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับแต่พอเจอกันในลีกเนี่ยแมนซิตี้บุกไปชนะที่เซนต์เจมส์พาร์คเช่นกันนะครับสามประตูต่อสองนะครับครั้งสุดท้ายที่นิวคาสเซิลบุกมาชนะแมนซิตี้คือปี สองพันสิบสี่ นะครับแมนซิตี้ไม่แพ้ใครในบ้านมาสามสิบเก้านัดแล้วนะครับแล้วก็ชนะห้าเกมติดต่อกันนะครับในส่วนของนิวคาสเซิลเนี่ยห้านัดหลังสุดก็จะนะครับชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับ ในส่วนของแมนซิตี้นะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยก็มีเสมอลิเวอร์พูลแล้วก็ที่เหลือชนะหมดเลยนะครับทั้งในบอลถ้วย ยู ซี แอล นะครับแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกนะครับรวมถึง เอฟ เอ Cup ด้วยนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยในการยิงประตูนะครับเวลาเล่นในบ้านของ แมนซิตี้อยู่ที่ สองจุดสี่ ประตูต่อนัดนะครับนิวคาสเซิลจะอยู่ที่ สองจุดสาม ประตูต่อนัดเวลาเป็นทีมเยือนนะค่าเฉลี่ยในการเสียประตูนะครับแมนซิตี้เวลาเล่นในบ้านนะครับเสียน้อยมาก ศูนย์จุดแปด ประตูต่อนัดนะครับนิวคาสเซิลเวลาเป็นทีมเยือนจะมีการเสียประตูที่ สอง ประตูต่อนัดนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยหลังรั่วนะบางบางแมตช์นะครับบางแมตช์ก็เล่นดีบางแมตช์ก็รั่วนะนักเตะที่น่าจับตามองของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ครับเป็นใครไปไม่ได้ครับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์นะครับกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบสาม ปีแม้นัดที่แล้วนะครับกับลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะไม่ได้ยิงประตูนะแต่ในเกม เอฟ เอ Cup รอบที่แล้วกับลูตันก็ยิงคนเดียวถึง ห้า เม็ดด้วยกันนะครับในลีกกับแมนยูกลางสัปดาห์กับโคเปนเฮเกนก็ยิงนัดละลูกนะครับตอนนี้ทำให้มีสถิติการยิงประตูนะครับทุกรายการนะครับยี่สิบเก้า ประตูและจ่ายหกจากการลงเล่น สามสิบสาม นัดทุกรายการรวมกันนะครับโอ้โหเรียกได้ว่านัดนี้นะครับกองหลังนิวคาสเซิลเนี่ยที่นะครับมีจุดบอดอยู่แล้วเนี่ยนะครับมีโอกาสโดนกระทุ้งประตูง่ายๆดีไม่ดีโดนแฮตทริกด้วยนะครับคราวนี้นะครับมาดูนักเตะที่น่าจับตามองของทางนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับก็เหลือแค่ตัวเดียวนะครับตอนนี้ที่ฝากความหวังได้นั่นคืออเล็กซานเดอร์อิซักนะครับกองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับนัดที่แล้วยิงมาสองเอ่อยิงประตูมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ยิงสองนัดติดต่อกันแล้วแล้วก็เป็น ผู้เล่นที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดของนิวคาสเซิลตอนนี้นะครับด้วยสถิติการทำประตูนะครับสิบหกประตูจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดทุกรายการนะครับซึ่งอีซักเนี่ยมีช่วงเวลาที่บาดเจ็บไปด้วยนะครับประมาณ ห้าถึงหก แมตช์นะครับถ้าเกิดไม่เจ็บช่วงนั้นอาจจะมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูสูงกว่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็เคยยิงประตูชัยให้ทีมชนะแมนซิตี้มาแล้วในคาราบาวครับนะครับอย่างที่บอกนะมันบอลถ้วยอ่ะนัดเดียวอะไรเกิดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าทางเอ็ดดี้ฮาวจะจัดตัวอย่างไรนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีเกมลีกให้เตะหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเบรกทีมชาติเพราะฉะนั้นอันนี้จัดเต็มได้แน่นอนจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบได้เลยนะครับทางเปโกเดล่าเนี่ยน่าจะอยากให้โมเมนตัมของทีมนะไม่เสียไปนะครับอันนี้ต้องเล่นเต็มที่นะครับด้วยระบบนะอาจจะเป็น สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับที่นั่นที่แล้วใช้ในช่วงแรกกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อาจจะเปลี่ยนกลับมาใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตามเดิมก็ได้นะครับในนัดนี้นะนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูมือสองนะครับเป็นเซฟานออเตกากองหลังสี่คนแบ็คขวาใช้ไคลวอลเกอร์นะครับแล้วก็นะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟนะครับใช้เรนดีอาร์ที่ได้พักในที่แล้วยิงคู่กับนาธานอาเก้บ้างนะครับแล้วก็ใช้ยอสโกกอริโอนะครับที่ไม่ได้ลงในที่แล้วนะครับเป็นแบ็คซ้ายนะครับกลางรับสองคนนะครับเน้นเรื่องของการครองบอลให้เยอะนะครับก็จะเป็นโรดี้ นะครับกับโควาซิกนะครับข้างหน้าสามคนตัวรุกนะครับทางขวาใช้โฟเดนตรงกลางเป็นควินเดบอลและซ้ายเจมี่โดกูนะครับหน้าเป้าเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะครับ มาดู สิบเอ็ด ตัวจริงของทางฝั่งนิวคาสเซิลกันบ้างนะครับนัดนี้เอ็ดดี้ฮาวไม่มีทางเลือกมากนักนะครับเพราะว่ามีปัญหาตัวผู้เล่นทั้งแนวรับแล้วก็แนวรุกนะครับคงจะต้องใช้พวกนักเตะที่มีเท่าที่มีนะไปก่อนในนัดนี้นะครับโดยจะมาในระบบเดิมนะครับคือ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูตัวจริงนะครับมาตินดูบราฟกานะครับกองหลังสี่คนแบ็คขวาใช้เอมิลคราฟนะครับดาวรุ่งของทีมนะครับเพราะว่าคริสเปียเนี่ยลงไม่ได้นะครับเซนเตอร์ฮาฟนะครับจะเป็นคู่ของฟาเบนแชร์กับสเวนบอตแมนนะครับแล้วก็ทางซ้ายนะครับใช้แบ็คซ้ายจำเป็นนะครับจริงๆเขาก็เคยยืนตรงนี้นะนั่นคือลิฟราเฟนโตนะครับมายืนเป็นแบ็คซ้ายนะครับกลางสามคนนะครับใช้แมทธิวลองสตาฟนะครับบรูโน่กิมาไลแล้วก็โจวิล็อกนะครับข้างหน้าสามคนนะครับทางขวามิเกลมรอนตรงกลางอเล็กเซอร์อิซักนะครับทางซ้ายอาจจะเป็นจาคอบเมอร์ฟี่นะครับที่ยิงเชลซีนาทีแล้วได้ด้วยนะครับ ทัศนะนัดนี้นะครับมองว่าแมนซิตี้เล่นในบ้านไม่แพ้ใครมาอย่างยาวนานและแข็งแกร่งกว่านะครับคงยากที่นิวคาสเซิลจะนะครับมาเก็บชัยไปได้นะครับแมนซิตี้ถล่มแน่นอนนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ
หากชอบคอนเทนต์สายนี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับทางผมเองก็ไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์เป็นหลักนะครับแต่ผมเองนะครับแต่เราก็เป็นคนที่ชอบนะครับในการรักดูฟุตบอลนะครับรักในการชมนะครับแล้วก็มีโอกาสไปชมถึงขอบสนามเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเพจไปดูบอลนะครับก็มีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับไปดูบอลแดงเดือดนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับบอล ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลนัดสุดท้ายในบ้านนะครับซึ่งตอนนี้ราคาแรงมากๆนะครับแต่ว่าท่านใดสนใจนะครับยังสามารถสอบถามข้อมูลนะครับจองทัวร์กับเรานะครับแล้วก็ซื้อตั๋วกับเราได้ด้วยนะครับที่ ไลน์ at go to stadium นะครับสุดท้ายนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแอดมินเฟรนนะครับจะกลับมาพบกับทุกท่านในคลิปต่อไปแน่นอนนะครับยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube Facebook ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับแล้วก็ใครสงสัยข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศนะครับไปดูฟุตบอลก็แอดไลน์ go to stadium ได้เลยนะครับ